ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว มอดลูกบอลไฟ เอ้ย ลูกบอลแห่งพลัง นี่ครับ โหดมากครับ อันนี้ พื้นฟูกับระเบิดครับ แหลกมากเลย อุ๊ยอุ๊ย อย่าเลิก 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 โอ้ย จะได้เล่นไหมเนี่ย ว้าวครับ ว้าว เจอละ โอ้โห โอ้โห โหดจัง ยังโหดมากเลยครับ แล้วอันนี้ล่ะ โอ้ อะไรวะ โอ้ ฝนตกนะครับ เดี๋ยวลองดูสิ ฝนตก ฝนตก เอ้ย อย่า อุ้ย อะไรวะเนี่ย ฝนตกครับ โอ้ มีเด็ก อันนี้ เดี๋ยว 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 โอ้ ปั๊มเลเวล เอฟเฟกต์ระเบิด เราเดินไปเดี๋ยวก็ได้ระเบิด เป็นไฟเฉยๆ จะมาดูปืนกันบ้าง ปืน เอา double minigun มาดูกันดีกว่า กด แรงมากเลย ว้าว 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 เสียแล้ว เสียแล้ว โอ้โห ยอดเลยครับ ตอนนี้เราจะมาจบกันด้วย คอมพิวเตอร์ นี่ครับ แบบนี้ แล้วก็กดตรงกล่อง ปั๊บ เอา ไม่ใช่ ไม่ใช่ กด แล้วกดตรง info แล้วกด มืดแล้วแจ้ง มืดแจ้ง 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 และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ